เชียนฮวง เจ้าถูกผลของต้นไม้นั่นตีไปหรือเปล่า อืม เปล่า ข้าบินสูงเลยหลบได้น่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เออ ตาข้า ตาข้ามองไม่เห็นอะไรเลย เจ็บจัง จี้โม่ ตกลงนี่มันต้นไม้อะไรกันแน่ ทำไมถึงทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในสภาพอนาถเช่นนี้ล่ะ นี่เรียกว่าต้นไม้กล่องทราย เป็นต้นไม้ที่อันตรายมากๆ น้ำของต้นไม้ของมันมีพิษ สามารถทำให้ผิวหนังเน่าเชียวละ จนตาอาจจะบอดได้นะ แล้วก็ผลของมันเมื่อสุกแล้วมันจะระเบิด มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่ง สามารถระเบิดจนทำให้คนตายได้ มีหน้าล่ะ เมื่อกี้เจ้าถึงบอกให้พวกเราอยู่ห่างๆมัน นี่เรียกว่าต้นไม้กล่องทรายอย่างนั้นเหรอ แล้วมันยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกบ้างไหม เอ๊ะ ก็มีนะ แต่ว่าพวกเราจัดการกับพวกนักฆ่าก่อนดีไหม เออ เออ คนพวกนี้ไม่ใช่คนของเผ่ามังกรแดง ดูเหมือนว่าออกเล่ล่อน ข้าได้แจ้งท่านหัวหน้าไปแล้ว รอให้ท่านมาถึง ค่อยยืนยันตัวตนของคนเหล่านี้ก็แล้วกัน ออกเล่ล่อนอย่างนั้นเหรอ อะ นักฆ่าเหล่านี้จงใจมาหาฉันชัดๆ หรือว่าเป็นเพราะเรากำลังสืบสวนเรื่องของไข่มังกรกันแน่นะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ท่านพ่อมาแล้ว มือสังหารต่างชาติเหล่านี้กลับคิดจะลอบสังหารชี่โม่ จะต้องมีแผนอื่นเป็นแน่ บ้าจริง เจ้าสวะพวกนี้น่ะ แค่ตัวเมียตัวเดียวก็ฆ่ากันไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะต้องปิดปากพวกเขา เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขารู้ความลับนี้ เยอะ กล้าดียังไงมาบุกรุกเผ่ามังกรแดงของเรา สมควรตายชัดๆ จุบ รีบลงมือขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ คู่ชีวิตของตัวเมียผู้นั้นนะ เรื่องของเผ่ามังกรแดงไม่ใช่หน้าที่อะไรของคนนอกอย่างเจ้า ถอยไปซะ คนที่ถูกฆ่าคือคู่ชีวิตของข้าทำไมข้าถึงพูดไม่ได้ล่ะ นี่เจ้า ที่เจ้าอยากที่จะปิดปากเพราะกลัวที่จะถูกถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ปล่อย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ คนนอก ปล่อยพ่อมดทาโดเดี๋ยวนี้นะ ท่านหัวหน้า คนนอกพวกนี้มีเจตนาร้าย บางทีพวกมันอาจจะล่อพวกนักฆ่ามาก็ได้นะ นี่เจ้ายังกล้าใส่ร้ายพวกเราอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนเฉียนฮวง เพื่อความปลอดภัยของเผ่ามังกรแดง เราควรหาคนที่อยู่เบื้องหลังก่อน จิโม่พูดถูก